กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมู boxskin อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้ไปอ่านในกลุ่มมาเว้ยทุกคนตอนนี้กล่อง ดี แท็ก เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารอบนี้กล่อง ดี แท็ก เขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับผมแต่จริงๆทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ตรงหน้าปกอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้พี่หมูจะมาทำอะไรนะครับนั่นก็คือนี่เลยฮะมันคือตัวละครใหม่นั่นเองนี่ครับผมอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยกล่องเดิมของมันเนี่ยจะเป็นตัวโลโบนั่นเองนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาเป็นตัวละครใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมจำไม่ได้ว่าชื่อวูฟวูฟเลนวูฟลานวูฟอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนแต่มันเป็นตัวละครที่ความสามารถเนี่ยผมเคยเกริ่นเอาไว้แล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับผมก็คือยิ่งเรามีคนดูในเกมมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เรายิงแรงนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าทุกคน open ทีละกล่องแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มจากกล่องแรกปังไม่ได้ว่ะทุกคนกล่องที่สองไปฮะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยมาแล้วว่ะสองกล่องออกเลยครับทุกคนเอาว่ะชนหมัดกันหน่อยทุกคนชนหมัดหน่อยชนหมัดครับ ทุกคนชนหมัดกันหน่อยครับ เอาเรื่องจัดจัดเอาเอาเรื่องจัดจัดครับผมไปครับผมโอ้โหสองกล่องได้มาแล้วอ่ะเอาเรื่องจัดจัดฮะทุกคน มาอัพกันเลยเฮ้ยแต่ว่ามันต้องมีมันต้องมีที่อัพว่ะมันต้องมีที่อัพด้วยเดี๋ยวผมปลดล็อกอันนี้ก่อนละกันนะครับอ่าสองพันห้าพันหนึ่งหมื่นโอ้โหได้มาแล้วฮะแล้วก็ตัวเซตเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะยังไม่มานะครับตัวเซตยังไม่มาทุกคนตัวเซตยังไม่มาเนี่ยครับแล้วก็ตัว up level ก็ยังไม่มาเหมือนกันว่ะอืมเราได้แต่ตัวละครแต่กล่องมันยังไม่มายังไงดีฮะเราจะเล่นเราจะเล่นได้เหรออย่างนี้อ๋อนี่ไงเราเอาเราชิ้นส่วนมาแลกเอาก็ได้นี่ครับผมอ่ะแลกไปก่อนละกันทุกคนฟึบอ่ะอัพไปครับผมฟึบเร็วเอ้ยมันมีบัตรนี่เอ้าโอ้โหเราก็มีบัตรดิทำไมเราไม่อัพบัตรวะเออนี่ไงจบแล้วทุกคนปลดล็อกครับผมอ่าได้มาเป็นเลเวลห้าฮะคือต้องบอกว่าตัวละครนี้เนี่ยครับผมความสามารถของเขาเนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกกันแหละนะครับผมยิ่งคนดูเยอะเท่าไหร่ยิ่งมี damage เพิ่มขึ้นนะครับผมเบอร์อ่า damage ในการยิงหัวนะครับเนี่ยเขาจะเขียนอยู่นะครับผม from headshot นะครับผมอืมถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงนะสำหรับผมนะฮะสำหรับผมผมมองว่ามันโกงมากเลยนะเดี๋ยว skill เนี่ย skill ของมันเป็น skill passive ทุกคนถ้างั้นก็เอาอาโลมาใช้ได้นะครับแล้วก็เอาโมโคนะครับเหมือนเดิมเลยอันนี้อันนี้โมโคปะเนี่ยโอเคแฮกเกอร์ไอโมโคครับผมแล้วก็อีก skill หนึ่งมีตอนนี้มีอะไรละอาโลโมโคตัวนี้แล้วก็น่าจะเป็นเคลลี่ครับผมวิ่งเร็วอ่ะครบนะฮะครบละครบละไปทุกคนเดี๋ยวเราแต่งตัวแล้วก็ไปลุยกันต่อในเกมดีกว่านะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่วันแรกสองกล่องเท่านั้นได้มาแล้วฮะ ต่อในเกมครับผม เอาละโว้ยรอบนี้ครับผมบอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยคือที่ที่คนขอเข้ามาเยอะมากบอกว่าพี่หมูตรงนี้แหละมึงมึงสมใจแน่คนลงเยอะมากจัดไปครับผมหนึ่งดอกแรกสะดุ้งไปเลยครับมามาดิมา หนึ่งดอกหนึ่งดอก สองดอกแตกไปก่อนสองดอกแตกไปก่อนอย่าเพิ่งมีใครล้านผมก็พอครับฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่อ่าเอายังไงครับ อะไรอะไร นะอะไรมึงอะไรอะไรอะไรครับจังหวะนี้โอ้โห เอ ดับเบิลยู ฟ้าประทานจัดจัดพวกมึงตายครับวันนี้อ่ะทำไงเหมือนมีใครขึ้นไปดึงเพื่อนมันข้างบน นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเฮ้ยนี่ไงล่ะมาดึงเพื่อนขออนุญาตผมยังขออนุญาตหรือยังครับท่านคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดึงเพื่อนอุ้ยชิบหายแล้วทำไงเหมือนปืนผมจะหลุดไปที่ไหนที่หนึ่งอะอ่าตอนนี้มีคนดูสามคนแล้วเนี่ยครับผมโอ้ชิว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 ไหนครับมีเดือดกว่านี้ไหมทุกคนผมอยากได้เดือดกว่านี้มากๆฮะเฮ้ย นี่ไงล่ะเดือดกว่านี้ อุ้ยต้องบอกว่านายเล่นดีเนี่ยนายใช้ได้นะนายใช้ได้เหมือนกันนี่เดี๋ยวเราจะลงไปฆ่านายเดี๋ยวนี้ละแป๊บนึงนะเออโอ้โหอันตรายชิบหาย โคตรอันตรายเลยทางลง ไปครับเฮ้ยมันวิ่งไปไหนอะเฮ้ยมันลงฝั่งนู้นเฮ้ย หัวแตกสี่ร้อยแทบช็อกบอกเลยมันแทบช็อกนี่ไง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 อย่าดื้อได้ปะเออตายตายไปก็จบอย่าดื้อไปครับผมจังหวะนี้ฮะมีไหมเขาน่าจะลงคนเดียวครับทุกคนแล้วเพื่อนเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะตอนนี้ห้าคนนะกับเอ่อความสามารถเนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนสังเกตได้ที่ลูกตานะข้างบน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตราบใดที่เกมนี้ยังหา เอ เค ไม่เจอนะผมจะใช้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไปก่อนแล้วกันนะเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยว่าความสามารถของมันเนี่ยคือการยิงหัวแรงขึ้นเรื่อยๆตราบใดที่เรายังมีคนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่แหละในการเฮ้ยไม่ไม่ไม่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไม่ต้องสกาใกล้เคียงกว่าทุกคนสำหรับสกาเนี่ยปกติเวลาหมวกสามเนี่ยจะยิงทั้งหมดสองนัด ผมว่าผมเล็งที่หัวแล้วนะเมื่อกี้กูว่ากูเล็งที่หัวแล้วนะทุกคนทำไมมันโดนตัวฟ้าถังระเบิดโคตรเยอะเลยฮะไปลุยต่อสกาเนี่ยยิงสามนัดหมวกสามถึงจะแตกนะครับส่วน เอ เค เนี่ยจะยิงทั้งหมดสองนัดนั่นเองถ้าสมมุติว่าผมหา เอ เค เจอนะแล้วเกมเนี่ยผมสามารถทำให้ เอ เค อ่ะยิงหัวนัดเดียวแตกได้นะ ผมบอกเลยนะ เอ ดับเบิลยู ผมเนี่ยไม่ต้องใช้เลยครับผมจะไม่ใช้ เอ ดับเบิลยู เลยเว้ยเชื่อผมเถอะมีคนไหมฝั่งนู้นมันดูเงียบๆจังวะมันดูเงียบๆอ่ะน่าจะไม่มีแหละตอนนี้เนี่ยฮะได้มาหกคิวทุกคนแต่ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรสกอร์ที่ผมได้มามันไม่ได้เต็มตี้เว้ยแล้วก็มันไม่ใช่ตี้นักล่าด้วยนะครับคือผมไปลองเล่นมาดูแล้วนะก็คือถ้าสมมุติว่าผมอ่ะไปคิวตี้ของน้อง A ได้นะครับโดยที่ตี้น้อง A เนี่ยมีคนดูมากถึงสิบห้าคนหรือว่าสิบคนนะครับคนดูสิบคนของน้อง A เนี่ยจะย้ายมาหาผมหมดเลยเว้ยเออคือมันผมว่ามันโกงมากเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าความสามารถมันได้ใช้งานแล้วทุกคนเห็นหกคิวใช่ป่ะเนี่ยทุกคนเห็นลูกตาหกอันใช่ไหมมันจะไม่ลดลงเว้ยมันจะค้างอยู่หกยาวๆจนกว่าเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจะไม่มีทางลดเว้ยโคตรโกงจริง ความสามารถง่ายๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องเรียกว่ามีคนดูเยอะขึ้นยิ่งยิงหัวแรงมึงต้องใช้คำว่ายิ่งมึงคิวเยอะมึงยิ่งยิงแรงดีกว่าครับทุกคนจริงๆไอ้ความสามารถยิงหัวเนี่ยเมื่อก่อนนะมันอาจจะดูเป็นเรื่องยากนะแต่เดี๋ยวนี้ใครๆก็ลุกนั่งยิงหัวกันแบบโอ้โหเพลินไปหมดนะผมยิงกันทั้งเซิร์ฟตัวเนี่ยแทบจะไม่มีใครยิงอยู่แล้วครับทุกวันนี้เนี่ยยิงแต่ละทีเนี่ยหัวพุนไปหมดนะแล้วถ้าสมมุติว่าตัวละครเนี่ยไปอยู่ในเขาเรียกว่ามือของคนที่เขายิงหัวแบบเก่งๆเลยนะยิงแต่หัวเลยอะสยองกูบอกเลยสยองครับผม เอ เค นัดเดียวแตกเหมือนที่ผมพูดเลยมันมันเป็นแน่ๆเว้ยเชื่อผมอะมันมีแน่ เอ เค นัดเดียวแตก เอ เค นัดเดียวแตกโอ้โหสยอง มันดึงกันปะไม่ดึงฮะมันดึงไม่ได้ก็ยังดาวอยู่อ่ะอืม เฮ้ย โอ้เก้าครับผมเนี่ยเห็นปะทุกคนสังเกตปะได้คิวแปดแต่ว่าสกอร์ขึ้นเก้าอ่าโอ้ผมยิงหัวไม่เก่งเลยอะตัวละครนี้ไม่เหมาะกับผมแน่ๆพูดเลยเพราะว่าอะไรวะผมยิงหัวไม่ได้ เฮ้ย หลบยันนอกเกมเลยอะหลบยันนอกเกมครับผมเมื่อกี้นี้โอ้โหกูหลบยันนอกเกมทำไมวะเนี่ย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ยากจังวะ นี่ไงล่ะยิงที่หัวครับเล็งที่หัวแต่โดนที่ตัวอีกแล้วกูเมื่อกี้ผมยิงผมยิงโดนตัวแล้วที่ผมเล็งหัวนะเว้ยโดนตัวอีกแล้วมาผมจะลองลุกนั่งดูฮะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับแตกครับกูลุกนั่งกูแตกแน่ครับจังหวะนี้ชิบหายแล้วจะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ยจริงๆผมฆ่ามันได้แหละแต่ว่าอยากลองยิงหัวดูอะโอ้จับไม่มีนี่หว่าอุ้ยไปดูสุดนั้นก่อน ฟุ๊บโอเคสโคปสี่ไอวอลสองลูกถือว่าได้กำไรละได้กำไรแล้วตอนนี้มา อุ้ยโกงโกงผมแล้วจริงๆโกงแล้ว นี่ไงล่ะหัวเจ็ดร้อยหัวเจ็ดร้อยครับผมทุกคนไม่แน่ใจว่ามีหมวกหรือเปล่าแต่มันคือหัวเจ็ดร้อยว่ะมันต้องลองสกามันต้องลองสกาลากขึ้นอ่ะไม่งั้นไม่รู้จริงๆถ้าสมมติว่าผมสามารถเอาสกาลากขึ้นสองนัดแตกได้เนี่ยโอ้จบแล้วเกมเนี้ยจบแล้วถือว่า mission complete ตอนนี้ได้มาเก้าเนี่ยครับทุกคนสังเกตนะเก้าค่าได้เก้านะแต่ว่าคนดูสิบสองแล้วนะตอนนี้อ่าไม่อยากจะคิดเลยว่าจะแรงขนาดไหนฮะถ้าติดหัวนะแต่ว่าน่าจะมีคอมเมนต์แหละพี่หมูครับมึงไปฝึกยิงหัวก่อนครับพี่รับรองว่าตัวนี้โกงแน่เอ้ยไว้อยากฝึกยิงหัวเหมือนกันนะมีไหมมีไหมมีอีกไหมครับยังยิงไม่โดนหัวเลยอะแต่ว่ารอบนี้เราได้จับสองมาแล้วนะรอบนี้เราได้จับสองมาแล้วนะต้องโหดดิวะมันต้องโดนหัวสักตัวสองตัวแหละเออว่ะผมไม่ได้เอาลอล่ามานี่หว่าไม่ได้เอาลอเอ้ยนี่ไง ชิบหายละ โอ้โหโหโหดซะด้วยโหดซะด้วยอยู่ไหนอะของมอบเฉยเลยว่ะ มอบเฉยฮะอ้าวมอบเฉยว่ะอะไรของเขาวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ อ๋อเก็บก่อนนะฟืบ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 โอเคแล้วก็ซ่อมฮะแล้วก็พันยาฮะผมอยากลองลากดูอ่ะโอ้วิ่งนี้เลยว่ะ หกสิบหก เก้าสิบครับเก้าสิบตอนนี้คนดูสิบเก้าคนละคนดูสิบเก้าคนว่ะผมต้องอาจยิงหัวให้มันดีกว่านี้ว่ะแต่ตอนนี้คนดูสิบเก้าเลยนะคนดูสิบเก้าถ้าสมมติว่าผมยิงลากขึ้นจริงๆอ่ะถ้ามันติดหัวเลยนะผมว่าน่าจะมีสองนัดแตกว่ะเป็นไปได้มันเป็นไปได้มากๆเว้ยมันเป็นไปได้มากๆฮะแล้วก็ไหนจะ เอ เค นัดเดียวแตกเนี่ยผมว่ามีส่วนนะเว้ยผมว่านะเราหา เอ เค เลยครับเผื่อเราฟุกยิงติดหัวทีเดียวโป้งแตกอ้าวไม่มีว่ะมันยิงกันอยู่ข้างบนอ่ะเมื่อกี้ไปไปไปเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยฮะข้างบนเนี่ยเรามีปืนสลิงอยู่ฮะเอ่อต้องยิงขึ้นตรงนี้ก่อนเหรอชืบแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้อ้าวติดอีกกูปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็ reload ไว้ไปฮะ อุ้ย อ้าวตอนนี้ ประมาณนัดละเก้าเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดคือสูงสุดในตอนนี้เว้ย เก้าสิบแปดนะฮะตอนนี้คือเก้าสิบแปดนะวิ่งมาครับ ยิงที่ไหนวะนะใครเขายิงข้างล่างผมวะ เฮ้ยน่ากลัวจังล่ะเขายิงตรงไหนวะนะน่าอยู่ข้างล่างหินผมอะเนี่ยตรงเนี้ยชัวร์เลยโอ้ลงไปข้างล่างดีกว่าวะเอ้ายังไม่ reload อีกเกือบแล้วเออลงไงวะเนี่ยชึบชึบแล้วก็จับปืนไว้ฮะแล้วก็โดดเลย โอเคแล้วก็โอเคแล้วก็โอเค สวยฮะอืมมันอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้น่าจะอยู่ข้างบนว่ะน่าจะอยู่ข้างบนหัวผมเลยมั้งขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยครับขอหัวหน่อยครับมาปะวะซ้ายไม่มีครับขวายังโล่งอยู่ตายหนึ่งตายหมอกอีกชิบหายคนดูยี่สิบอันนี้อะไรกระสุน snipe โอ้โหกระสุน snipe ดีมากอ้าวตายสองเวรกรรมแล้วกูไม่ได้ลองแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ลองแล้วมั้งมันต้องโดนหัวแล้วล่ะตอนเนี้ยตอนนี้คือผมต้องพยายามยิงหัวให้ได้เว้ยเพราะว่าคนมันเหลือน้อยมากๆละแล้วตายหมอกกันด้วยอ่ะโอ้โหเอ้ยเสียดายโคตรแบบโคตรเสียดายจัดอ่ะข้างหน้ามีคนวาง airdrop เฮ้ย หัวสองนัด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 ยิงตัวอื่นเร็ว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  โอ้นัดละหกสิบเองวะทำไมนัดละหกสิบเองอะน้อยจัง เฮ้ยหัวสองว่ะหัวร้อยสามสิบครับเมื่อกี้นี้แรงมากแต่ผมยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ ยังไม่แน่นอนหรอกของแบบนี้เอาตัวนั้นโดนไล่มั้งเนี่ยหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะทุกคนหนึ่งหนึ่งแล้วฮะตอนนี้มีคนดูยี่สิบแปดอ่ะ มาดิ หกสิบแปดครับ ตอนนี้ก็คือหกสิบแปดเว้ยต่อนัด โอเคสรุปละสองนัดตายแน่ๆครับคนดูอยู่สามสิบเจ็ดคนสรุปเลยคือสองนัดตายแน่ๆครับ damage เก้าสิบเจ็ดนัดแรกแล้วก็นัดที่สองเนี่ยคือเกาะหมวกมันหลุดละเหลืออ่าจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าสรุปละสองนัดแตกแน่ๆครับสำหรับสกาจากปกติเนี่ยยิงสามนัดแตกแต่รอบนี้ยิงแค่สองนัดครับผมเท่ากับว่า เอ เค อ่ะมีสิทธิ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆเว้ยที่จะยิงแค่นัดเดียวแล้วหัวแตกได้เลยครับต่อให้ใส่หมวกสามก็ตามผมบอกว่าโคตรโกงจริงๆทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง boxskin ด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าเจอกันกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เฮ้ยมันวิ่งไปไหนอะเฮ้ยมันลงฝั่งนู้นเฮ้ย หัวแตกสี่ร้อยแถบช็อกแถบช็อกนี่ไง นี่ไง อย่า